มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะความโป๊กเมื่อกี้กดอัดไปแล้วแล้วก็แบบว่าไม่ได้กดถ่ายไม่รู้ว่าตัวเองถ่ายไปแล้วแต่ไม่ได้กดถ่ายเลยค่ะเอาใหม่นะคะเอาใหม่ใหม่ตอนนี้นะคะระหว่างทางที่จะไปแม่ฮ่องสอนนะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ระหว่างจะไปแม่ฮ่องสอนอยู่ที่หนึ่งเมื่อกี้เรามาจากต้ามแก้วโกมลแล้วก็ไปก่อนจะไปแม่ฮ่องสอนตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวระหว่างทางเป็นจุดชมวิวบ้านแม่ลาหลวงนะคะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่จ้า วิวให้เท่าไหร่จ้า นี่จ้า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 พี่จ๋าตรงนี้สังเกตดูนะจะมีแม่น้ำอยู่นะ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านเลยนะ คือเก๋มากอ่ะนี่ถ้าเกิดเรามาก่อนหน้านี้สักเดือนก็น่าจะเขียวขจีหมดเลยอ่ะตรงเนี้ย เป็นนาเขียวขจีหมดเลยโอเคเนาะเดี๋ยว ขอแวะถ่ายรูปสักรูปสองรูป แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อกาแฟกินแล้วก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะ โอเคเจอกันเนาะ
ลูกอะไรนี่
อะไรข้าวข้าวแล้วอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
ฟักข้าวเลยข้าวข้าวแล้ววะ
อ้วกว่ะ
อีกทีหนึ่งค่ะตอนนี้ระหว่างทางขับรถของเรานะคะเราก็เอาเบรกหยุดรถแป๊บหนึ่งเพราะ บวกกับแบบว่าคนขับรถเราก็เริ่มเมื่อยแล้วใช่ไหมคะเรามาถึงจุดชมวิว
ตะคริวจะกินค่ะ
อีกจุดที่ระหว่างทางค่ะ อันนี้เป็นจุดชมวิว จุดชมวิวผาบ่องนะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิวว่าเป็นยังไง อันนี้จะบอกว่าเริ่ม ง่วงนอนมากมาย อ๋อ
ชมวิว เหมือนเป็นฝายเก็บน้ำ
โอ้ธรรมชาติล้วนๆนี่จ้ะ คล้ายๆกับเขาหัวซานค่ะ เขาหัวซานที่จีน แล้วก็ตรงนู้นเป็นฝายเหมือนเป็นฝายกั้นน้ำนะคะ โอ้ ถ้าเหมือนจะมีคนอยู่ด้วยนะคะ เล่นน้ำอะไรเงี้ย
มาซูมดูนะ
แล้วก็ เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักร้านหนึ่ง เราก็คงไม่กินเลยละค่ะ เธอกินอะไรอีกไหม โอเคเดี๋ยวถ้าไปไหนต่อเดี๋ยว เจอกันอีกนะคะแป๊บหนึ่ง กลับมาจ้ะ ตอนนี้เราถึงสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นเมนที่เราจะมาไม่ใช่เมนนะเป็นเมนหลักที่เราจะมากัน
ที่เราตั้งใจ
หนึ่งในความตั้งใจเราจะมาครั้งนี้นะคะถึงแล้วนะคะ
พูดได้ถูกนะครับ
ตรงนี้ <laughs> สถานที่ตรงนี้มันมีชื่อว่า สะพานก้าวสะพานข้าวก้าวเพื่อสุข <laughs> สะพานข้าวก้าวเพื่อสุขนะคะเดี๋ยวให้ดู นี่จ้ะ
ปิดทุกวันจันทร์ยกเว้นวันจันทร์ที่ตรงกับวันนักขัตฤกษ์
นี่นะคะ เข้ามาแล้วก็จะมี ร้าน coffee ร้านอาหาร แต่ signature ของเราที่เรามาวันนี้คืออันนี้นะคะ นี่ อันนี้ค่ะ ที่เรามาวันนี้เรามาเพื่ออันนี้ นี่นะคะ ยังไงคะยังไง
เซเว่น
อยู่ที่บ้าน
ผาบ่อง
ผาบ่อง นะ ชื่ออันนี้คือชื่อค่ะสะพานข้าวก้าวเพื่อสุข เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างใน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราขอแวะถ่ายรูปก่อนสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกแป๊บนึงเนาะขอถ่ายรูปอะไรให้เสร็จสับก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3:30นะคะแต่ว่าอากาศมันจะดูครึ้มๆนะ อาจจะเพราะ ย่างใกล้หน่อยด้วย
นี่เราก็ถ่ายรูปได้สักนิดนึงสักหน่อยนึงเลยนะคะ เราก็ได้ prop เพิ่มมาเป็นงอบนะคะ เดี๋ยวนี้เรากำลังเดินลงไปอีก ในส่วนหนึ่งแต่ไม่รู้เขาให้เราลงไปไหมนะ
เขาเรียกตัวอะไรอ่ะ
ถามเขาละ
ไปถามเขาด้วย
ตรงนี้เหมือนเป็นลานแสดงค่ะ มันเป็นลานการแสดง โอเคเด้อเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปกันอีกนิดนึง แล้วก็น่าจะ ไปแล้วแหละนะคะ ภาพสวยๆกับมุมสวยๆของสาวท้องนาวันนี้ บ๊ายบายนะจ๊ะ
มันจะเย็นไหมนี่กลัวไม่เย็นกัน
ที่ไหน
ที่จำเลย
เย็น